ว้าว ไปดูคุณลุง ล้างบ่อน้ำเสร็จแล้วนะคะ คุณลุงล้างบ่อใหญ่เสร็จแล้วจ้า อุ้ยตายคุณลุง ยังเหลืออันนี้ค่ะคุณลุง ในบ่อของน้องหมวกแดง ยังมีโคลนเต็มเลยค่ะ
ใช่เนี่ย
นี่อยู่ในบ่
โอ้สร้างมันเถอะ
อน้ำพุอะค่ะ
เป็นดินซื่อๆหรอ ดินอยู่กับหิน
เอาแล้วมันก็จะสวยเหรอ
ออกมา
อันนี้
น้ำสิลง
สวยแล้วน้องหมวกแดง เดี๋ยวก็จะมีน้ำพุเล่นแล้วนะจ๊ะ แล้วตอนนี้คุณลุงก็กำลังโกย บ่อน้ำตกนะคะ ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ป้าตัดแต่งเครือเถาของเดฟนะคะ เดฟ โอ้โห มันขึ้นมาเกี่ยวมาลุมมาตุ้มเยอะเลยนะคะ แล้วป้าก็พิชิตเครือเถาของเดฟ นะคะ นี่ป้าก็พิชิตเครือเถาของเดฟเรียบร้อย ลงไปนอนแอ่งแมงอยู่ที่นั่น แต่ว่าก็ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งทำไม่ถึง รอให้คุณลุงทำนะคะ ป้าตัวเตี้ย อันนี้คุณลุงกำลัง ทำน้ำตกบ่อน้ำตกทางโน้นสะอาดแล้วเราก็สามารถปล่อยน้ำลงมา แล้วบ่อของเราก็จะสวยงามเหมือนเดิม แล้วก็เอาหาดอกไม้ดอกไร่มาตกแต่งเพิ่มเสริม เข้ามา ตอนนี้ก็ยังคอนเซปต์ก็ยังเป็น กุหลาบอยู่นะคะ หน้าน้ำตกหน้าบ้านตรงนี้ยังเป็นกุหลาบอยู่ แต่ป้ายังไม่เจอกุหลาบใหญ่ที่สวยงาม ก็เลยยังไม่ได้เอามาเมื่อวานนี้เอามาแต่กุหลาบเล็กนะคะ เนาะ เดฟมันก็ไปแล้วส่วนหนึ่งป้าตัดลงมาแบบโอ้โห แบบเก่งมากเลยป้าเปียกตัวแค่นี้เออเฮ้ และทีนี้ป้าก็จะตัดแต่งกิ่งอันนี้ยังไม่สวยเหมือนเพื่อนเขา ยังไม่สวยเหมือนชาวบ้านเขา กระถางนี้ก็มีดอกสวย กระถางด้านนี้ก็มีดอกสวยโป๊ยเซียนก็ดอกสวย เหลือแต่กระถางตรงนี้ดอกยังไม่สวย เดี๋ยวป้าจัดซะหน่อยเนาะจัดการแต่งกิ่งตรงนี้เลย นี่จ้าอาวุธของป้าอุปกรณ์แหมอุปกรณ์ ตรงนี้ก็มีต้อยติ่งอยู่ข้างล่างด้วยตัดออกเลย ไม่ให้ต้อยติ่งอยู่ตรงนี้จะอยู่ในที่ของต้อยติ่งแล้วกัน อันนี้ป้าจะไม่มัดนะ ป้าจะตัดแต่งเลยเนาะไหมทองเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะมัดขึ้น ตัดเลยก็แล้วกัน ตัดแล้วก็เอาขยะ ตัดไปทิ้งอุ้ย ความจริงป้าตัดมันครั้งหนึ่งแล้วนะ มันก็เกิดขึ้นงามงามแต่ถ้าป้าสามารถมีเวลาเอามันมัดไว้มันก็จะมีดอกสวยให้ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาก็ตัดออกไปก่อน ให้ทรงพุ่มสวยก่อนแล้วกัน ถ้าเผื่อดอกอยากเกิดมาก็เกิดมาตามลำต้นเลยนะจ๊ะเฟื่องฟ้าจ๋า แบบนี้เร็วดีนะ ไม่ต้องเสียเวลามัดจ้า ขอเวลา3 นาที3 นาที สำเร็จจริงไหม ก็เป็นเพลงอะเนาะ <laughs> นี่ ตัดออกแล้วเขาก็แยกจากกันออกชัดเจนแบบนี้ ก็จะได้เป็นทรงพุ่ม ของใครของมันเนาะ สวยด้วย รีบเร่งทำเพื่อให้สวยเนาะเพราะว่างานก็ยังมีเหลืออยู่สำหรับ งานของคุณลุงนะคะ พรุ่งนี้คุณลุงก็จะไปงาน วันนี้เราก็เร่งทำสวนกัน ที่จะให้สวยแหละ ดู เดี๋ยวนกพิราบยายก็ต้องหาทาง กำจัดไล่นกพิราบไปเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่งั้นสวนเราก็บ้านเราก็จะรกอีกเมื่อวานนี้ตายายก็พากันล้างบ้านนะ ล้างบ้านก่อนที่จะไปทำธุระที่ในเมืองเมื่อวานนี้ ก็ รีบเร่งกับเวลาอยู่เหมือนกันนะ อยากให้บ้านสะอาดนะเพราะว่านกพิราบมันมาทำสกปรกใส่นะคะ เดี๋ยว ป้ามีเวลาแล้วป้าไม่ปล่อยให้มันลอยนวลหรอกจะต้องหาทางกำจัดนกพิราบไม่ให้มันอยู่ที่บ้านของเรานะคะ ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม โอ้ ดีกว่าเดิมเยอะเลย นี่ แล้วค่อยเอา ตะกร้ามาเก็บออก เย้ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้า ไม่เป็นทรงพุ่มเดี๋ยวอีตาลุงก็จะมาเก็บออกไป เดี๋ยวคุณลุงก็จะมาเก็บออกไปให้ป้าจ้า แล้วมันก็แหวกออก แยกออกจากกันเป็นชัดเจน เป็นกระถางนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีดอกแต่เขาก็สวยแล้วสวยเหมือนเพื่อนๆแล้วจ้า ใต้ติ่งก็ ตัดแล้วให้อยู่ด้วยกันที่นี่ เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน เหนื่อยจิ เหนื่อยมากด้วย แต่สู้ได้ แต่สู้ไหวจ้า เหนื่อยแต่ไม่เคยถอยนะป้าเปียกสู้สู้สู้จ้า เดี๋ยวมันก็สวย เดี๋ยวก็ดีเองแล้วเราก็จะได้ชมสวนแบบ สวยๆกันเลย อึ๊บ ชมสวนแบบสวยๆกันเลย เย้ สำเร็จแล้วกอนี้ก็งามแล้วจ้าสำหรับเฟื่องฟ้า อันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะมีดอกงาม ออกแล้วกัน ไม่ชัดเจนคนละกระถางแบบนี้ดีด้วย ถามว่านี้ทำให้แยกจากกันไหมไม่เป็นไรเขากลมกลืนกันได้ เพราะว่ามีดอกเหมือนกันเย้เดี๋ยวแล้วป้าค่อยมาทำอีกก็แล้วกันเนาะ สำหรับ 2-3 กระถางนี้ เอาให้สวยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน สวยแล้วสวยแล้วจ้า ป้าติโทโอโหเฮ ป้าติโทอโหเฮ ตัดแต่งกิ่งสีสวย งามบ่พี่น้อง งามเลยได้จ้า สวยแล้วนะคะเดี๋ยวป้าพาไปดูคุณลุงทำน้ำตกบ่อน้ำตกข้างหลังนั้นนิดนึง ต้องเดินมาที่นี่ เดี๋ยวจะต้องเอากล้อง เข้าไปในร่มนิดหน่อย ก่อนที่จะออกไปตรงโน้นเพราะว่าเดี๋ยวมันร้อนนะคะ เดี๋ยวกล้องมันร้อนมันก็จะ โอ้โหคุณลุง คุณลุงก็เคลียร์น้ำตกบ่อน้ำตกให้ป้าในระดับหนึ่งคุณลุงคะ ล็อกนี้ด้วยค่ะ ล็อกนี้ด้วยมันจะได้ น้ำจะได้ใสสะอาดใส่กัน อันนี้ก็โอ้ยตาย อันนี้ก็เป็นฝีมือของป้าเปียกเองจ้านี่นี่นี่ตัดเดบเครือเดบที่มันลุ่มมาตุ่ม ลงมากองอยู่ตรงนี้แล้วนี่ตัดรากของ แวนด้านะคะ ตัดแต่งรากของแวนด้าเพราะว่ามันมีเดฟมาเกี่ยวมารุมมาตุ้มอยู่แล้วก็จะเหลือ เดฟกลุ่มนี้ยังอยู่ข้างบนเครือ เป็นเครือเถามารุมมาตุ้มอยู่กับ กลุ่มของกล้วยไม้ของป้านะคะเดี๋ยวก็ต้องให้คุณลุงมาเอาลงให้เพราะว่าป้าทำไม่ถึงจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ดูว่าป้าลุงทำอะไรนะวันนี้ เดี๋ยวก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะอยากติดตามชีวิตลุงป้าหรอกแต่ว่าป้าก็อยากเล่าสู่กันฟังนะคะสวัสดีค่ะ